ส่วนค่ำคืนนี้นะครับอีกสองคู่นะครับเป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายก็หลังจากหมดสิบหกทีมสุดท้ายนะครับก็จะพักอีกสองวัน
ใช่
สองวัน
นะครับ
จะเข้า
แล้วก็กลับ
เพื่อเข้าสู่รอบ
สู่รอบ
รอบ
แปดทีม
อันนี้คือ
แปดทีม
นะครับ
สองคู่นี้คือทีมที่จะเจอกันในรอบแปดทีมนั่นแหละ
ใช่ครับก็
ใช่ใช่
วันนี้คู่เตะไวนะครับคู่เตะไวเป็นเกมรอบห้าทุ่มนะครับ
ครับ ฝรั่งเศส
อ่า
ฝรั่งเศสเจอกับเบลเยียม
ฝรั่งเศสวันนี้เบลเยียมครับ
อีกคู่ที่โคตรจะมันแน่นอนการันตีค้วามมันใครที่ดูตั้งแต่สามเกมแรกของทั้งคู่บอกเลยว่าเกมนี้ห้ามพลาดนะครับมัน
เอ ย เออ ดีมาก
มันแน่ๆดีดีเย่เดชองนะครับ
ใช่ครับ แต่ว่าเบลเยียมเกมแรกแพ้นะ
ใช่ครับเบลเยียมแต่ว่าบุกดีไงแต่เจอโอ้โหเจอทีมรับกันหนักแน่นนะครับหนาหนักแน่นอยู่นะครับก็เป็นดีเย่เดชองของฝรั่งเศสนะครับพาลูกทีมซ้อมเรียบร้อยแล้วเกมล่าสุดนะครับรอบล่าสุดนะครับ
<laughs> เออ เออ อืม
ใช่ครับ
ก็พร้อมละวันนี้ประธานเป้ก็พร้อม
อืม
ประธานเป้พร้อมลง
ละวันนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับรวมไปถึงทางด้านเบลเยียม
อืม
ใช่ครับ
ค่ำคืนนี้ก็พร้อมด้วยเช่นเดียวกัน
ก็
เอ๊ะทัวร์นาเมนต์นี้นะลูกากูเป็นดาวซัลโว
เฮ้ยยิงไปสามลูกเลยเหรอ
เฮ้ย
ยิงไปสามลูกเลย
คุณโต๊ะ ท่า
ถ้าไม่ล้ำหน้า
นี่นะ มีอันนึงอ่ะมันมีลูกนึงอ่ะที่เขาวง
<laughs> เออ ว่าแล้วเมื่อกี้
วี อาร์ มา
อืม
แล้วมันล้ำตรงไอ้นั่นอ่ะเห็นปะเห็นไหมมึงเห็นไหม
<laughs> เออเห็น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 
เออ
เห็นไหมเออ
เออ
เออ
มึงไม่น่าเลยไม่น่า
มึงไม่น่าเกิดมาใหญ่เกิน
อืม ไปแกล้งเขาเนาะ
เออใหญ่เกิน
เออ
คือ
เลย
สุดมันก็ถามว่าเบลเยียมอ่ะเสียดายนะคือมันเลยยุค
เออ
Golden Generation มานิดเดียวแล้วอ่ะ
ใช่ครับก็เป็นช่วงท้ายช่วงนั้นแล้วนะครับก็แต่คู่นี้บอกเลยมันมันแน่นอนการันตีความมันนะครับฝรั่งเศสวันนี้นะครับพวกเขาก็ผู้เล่นหลักๆก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆ
เออ โห
โอ้
นะครับ
ใช่
ฝรั่งเศสไม่มีตัวการบาดเจ็บติดโทษแบนไง
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีครับพ้นโทษ
นะครับ
เออ
กลับมาหมดแล้ว
กลับหมดแล้ว
เกมลุกอย่างอุสมานเดมเบเล่อองตวนกรีซมันน์นะครับแล้วก็ในส่วนของคีเลียนเอ็มบัปเป้
ไม่ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ก็พร้อมลงสนาม
แต่ว่ามาคัตตัวรามเนี่ยควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะ
โอ้มาคาสุราม
โอ้มาคาตุลัม
ผมมองว่ายังไงไม่รู้
ยัง
ใช้โอกาสเปลืองใช้โอกาสเปลือง
อ่ะควรควรควรจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่น
ยังยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงผมว่ายัง
อ่ามองใช้โอกาสเปลือง
ไอ
ไม่ถึง
ไอ
อาจจะยังไม่ถึง
ไอ
อืม
บาโคล่าไอไอดาวรุ่งที่ไม่
เอ้ยดาวรุ่ง
อ่าจาก
ลงนะที่แล้ว
เออ
ปารีสอ่ะ
อ่ะก็ก็โอเคเหมือน
ก็โอเคนะ
โอเค
กันนะ
ดูว่าบิวดี
ยี่สิบยี่ยี่สิบเอ็ดปีเองโต๊ะไอ
ว่าบิวดีว่าบิวดีนะครับก็ก็ในส่วนของทางด้านเบลเยียมนะครับค่ำคืนนี้ตัวหลักๆก็ยังคงเหมือนเดิมครับ
อืม
ครับผม
อ่าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้กิจกรรม
โอเค
อ่า
แจกเสื้อใครที่รออยู่รอครับเดี๋ยวจบ
รอรอรอ
รอรอ
คู่นี้ก่อน
สักครู่หนึ่งรอสักครู่หนึ่ง
รอแป๊บหนึ่งโอเค
พรีวิวคู่นี้จบก่อนนะครับ
โอเค
ทางทางฝั่งด้านเบลเยียมนะครับพวกเขาก็ตัวหลักก็เควินเดอบอยนะครับเจเรมี่โดกู
ครับผม
อามาดูโอนาน่ารวมไปถึงทางด้านพิตู้ลู
ลงไปแล้ว
ลงไปลูกู
กากู
ลูกากู
แต่ว่าเบลเยียมวันนี้จะไม่มีเซนเตอร์ตัวหลักนะ
อ่า
อาเซกวิเซลที่ว่ามีมีอาการบาดเจ็บอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับ
มัน
ไอหัวฟูนะวิกเซลนะ
เออใช่
อ่า
จริงๆมัน
เอ้ยมัน
แต่ไม่
มันเป็น
มัน
เป็นไรก็
มันมันก็เป็นตัวหลักนะ
เป็น วอลฟาสกับแฟนตองเก็ต
อืม เออ
ก็โอเคแฟนน้ำแกงแค่แก่แค่นั้นแหละ
เออ
แฟนตองเก็ตสามสิบเก้าแล้ว
โอ้โ
ถ้า
อ่ะ
ห
จำได้ไหมตอน
เอามาวิ่งแข่งกับ
เรา
เอ็มบัปเป้ทันไหมอ่ะ
ประธานเป้
คือตอนมันบอลโลกที่มันทะเลาะกับกองกลางอ่ะกองกลางก็บอกเฮ้ยกองหลังเราแม่งแก่แล้วกอง
อ่า ใช่
เออ
หลังก็ไปทะเลาะกัน
เออ
ใช่
มึงก็แก่แล้วเหมือนกัน
ก็พอกันละนะ
เออ
เออแล้วเกมที่แล้วแม่ง
ครับ
อู้
มีประเด็นดราม่าด้วยเนี่ย
จ้า
ไอ้ที่มันโดนเลเซอร์อะไรสัก
อะไร เล
ใช่ครับ
อย่าง
เลเซอร์หรือเลเซอร์เลเซอร์
เลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์
ใช่ แต่ผมผมชอบเบลเยียมอ่ะผมชอบโกเขานะ
อ่า
โกเขาเนี่ย
นายทวารก็ชื่อ
อ
ดูดูจากใคร
คูเฮ่นคาซิลนะครับคาซิล
า กัส กัสติลใช่ไหม
อ่า
อ๋อ
ปกติยังไงก็ต้อง
เป็นมือหนึ่งแทนกูตัว
ใช่ยังไงก็ต้องกูตัวแต่กูตัวเนี่ยฤดูกาลนี้เจ็บตั้งแต่
เพิ่งจะเพิ่งจะมาหายตอนเกมนัดชิงแชมเปี้ยนลีก
ใช่ครับใช่
ใช่
นะครับ
ใช่แต่ผมมองว่าโหนัดที่แล้วมันจะมีลูกนึงอ่ะเกือบเข้าอ่ะแล้วเขาแบบจังหวะเซฟแบบ คือดีมากอ่ะผมมองเฮ้ย
อืม
มึงต้องไม่มีไม่มีกูตัว
ก็เอาเรื่อง
อืม
ก็เอาเรื่องก็แทนได้เซฟได้นะครับ
สามารถใช้ตัวเนี้ยได้อ่ะแทนแทนได้ระดับหนึ่งเลยแต่ว่ากองหน้ามันหวังอะไรไม่ได้เฉยๆสำหรับเบลเยียมอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เกมคู่นี้นะครับก็ต้องบอกเตะเวลาห้าทุ่มตรงนะครับเจ้าภาพรอบนี้เจ้าภาพครั้งนี้นะครับในส่วนของทางด้านเยอรมันจุดหนึ่งที่ชอบคือพวกเขาใช้สนามแบบกระจัดกระจาย
ใช่ครับ สิบที่ใช่ไหม
ไปทั่วประเทศอ่ะคือไม่ได้หมายถึงว่าคุณต้องอยู่ในบุนเดสลี
ใช่ไหม
ในเมือง
กาเยอรมัน
เออใช่
หลวง
เท่านั้น
ใช่
ใช่
อ่าหรือในเมืองหลวงเท่านั้น
หรือว่า
เขาอาจเขาอาจจะเอาใจแฟนบอลในประเทศเขาก็ได้นะ
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็น
ใช่
น้องโจ
ไทยอะอาจจะ
ครับ
เออ
แบบว่ากรุงเทพปริมณฑลแค่
กรุงเทพปริมณฑล
เออ
นั้นอ่ะเออ
แถวๆนั้นแต่อันเนี้ย
แต่นี่คุณกระจายทั่วทวีปทั่วและ
ใช่ครับ
หมด
ทั่ว
อย่าง
ได้ได้หมดเลยนะ
ไปเลยอะ
เกมคืนนี้นะครับเกมคืนนี้เตะที่ดูเซลดอฟอ่ะ
ดุสเซลดอร์ฟ
ดุสเซลดอร์ฟ
นี่คือทีมระดับดิวิชั่นสามมั้ง
โอ้นี่ สองน่าจะสองสอง
สองหรือสามอ่ะ
เพิ่งเข้าชิงกับไอ้
เออ
ใช่ครับเออ
เลเวอร์นะ
เออ
คือชอบเจ้าภาพก็ตรงนี้แหละคือเขาใช้
ใช่ครับ
เขาไม่เกี่ยงว่าจำเป็นต้องเป็นทีมในบุนเดสลีกาเยอรมันไหมไม่จำเป็น
อืม
ใช่ครับคือเขา
อ่าคือพยายามจะไปทั่ว
เน้นเมืองเลยอะ
ใช่ใช่
เน้นเมืองนะใช่ครับ
เมืองและสนาม จะมีแบบดอร์ทมุนด์ถ้าผมจำไม่ผิดนะมีดอร์ทมุนด์มี
มีดอร์ทมุนด์ด้วยที่ที่ฝนตกไง
แฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยอ่ะเมืองหลวงเมือง
เออ นึกว่าโอโอนึกว่าโอลด์แทฟฟอร์ด
เมือง
ที่บาเยิร์นมิวนิก
พูดพูดแล้วไอ้นัดที่ฟ้าผ่าด้วยไหม
เออใช่
อ่า
ก็ก็ก็เตะที่ดอร์ทมุนด์แต่รู้สึกว่าเตะที่ดอร์ทมุนด์บ่อยหน่อยอะด้วย
ใช่ใช่ น่ะ
ซิกแนลอรีนาพาร์ค
ความที่ความจุจุความจุมันเยอะด้วย
ใช่ อู้เยอะ
ใช่
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นคน
ใช่ดอร์ทดอร์ทมุนด์
ใช่
แล้วก็ปกติคิดว่าน่าจะ
เยอะมาก
ที่เบอร์ลินก็มีอ่า
เออเออใช่
ที่เบอร์ลินคือคือพูดง่ายคือเจ้าภาพครั้งนี้ชอบตรงนี้แหละ
อืม
เบอร์ลินมันเมืองหลวงใช่ไหมครับเออใช่ใช่ด้วยความ
ใช่ครับใช่ครับก็กระจัดกระจาย
น่าจะนัดชิงก็นั่นแหละเตะ
ใช่ครับ
น่าจะนั่นแหละผมว่า
ที่เบอร์ลินแฮร์ธ่าเบอร์ลินอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดใช่ใช่
ใช่ครับ ใช้สนามกระจัดกระจายดีชอบนะครับชอบมันไปตามเมือง
ผม คือเหมือนกระจายรายได้ตาม
กระจายรายได้ใช่ครับ
ใช่ซอฟต์พาว
อ๋อ
คือเจ้าภาพเขาวางแผนมาดีเพราะแต่ละเกมไม่ต้องห่วงงบได้หลักหลักล้านอยู่แล้ว
เวอร์
โ
ล่ะนะครับ
ใช่ครับ
หเยอะอยู่แล้ว
การจัดฟุตบอลหนึ่งเกม
อืมคือมันเดินทางไม่ไม่ไม่ได้
นะครับ
อ่ะแล้วละอาจจะไกลหน่อยแต่ว่ามันใช้เวลาไวอะไม่ใช่เหมือนไทยเราอะกรุงเทพไปเหนือเนี่ย
ใช่ อืม ใช่ครับ
โอ้
โอ้โห
ก็
ก็ต้องนั่งเครื่องบินเครื่อง
อืม
รอดูกันครับค่ำคืนนี้ที่ดุสเซลดอร์ฟนะครับห้าทุ่มตรงนะครับฝรั่งเศสพบกับเบลเยียมก็นะครับนี่คือเกมแรกนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับมีเกมหนึ่งนะครับเป็นรอบตีสอง
อ่ะ
ตีสองนะครับผม
ตรง นะครับก็ถือว่า
โอ้โหก็ต้อง อืม
มันเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าดูนะครับใช้คำว่าน่าดู
น่าดูครับน่าดู
น่าดู
นะครับก็ไม่น่าพลาดโดยประการทั้งปวงตีสองตรงนะครับคู่นี้เตะที่แฟรงก์เฟิร์ต
อ่
เอ
ชอบจริ
า
อ
งๆเจ้าภาพเนี่ย
แฟรงก์เฟิร์ตนะ
กระจายกระจาย
อื
เจ้าภาพเนี่ยชอบ
กันไป
ม
จริงเลยจัดกระจัดกระจายเนี่ย
คู่เนี้ยผมจำไม่ผิดเคยเจอกันเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา
อ่า
อ่า
สโลวีเนีย
น่าจะเป็น
ส
ชนะด้วย
เออจะนะโปรตุเกส
โลวีเนีย
ช่วงนั้นอ่ะตอนที่โปรตุเกสอ่ะรอบคัดเลือก
นะ
EURO อ่ะ
ไม่ได้นานเลยเมื่อเดือนสามที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
โอ้โหไม่นานด้วย
สามเดือนนะ
ไม่นานเนี่ย
ต้นปีโอ้โห
สามเดือนสามสี่เดือนเนี่ย
สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ก็คือ
อืม
นะครับ
ตอน โปรตุเกสอะแต่งตั้งโรเบโตมาร์ติเนสเข้ามา
ใช่ครับ
EURO รอบคัดเลือกกูเขาชนะแบบสิบกว่านัดอะสิบสามสิบสี่
ชนะรัวๆมาแพ้
อืม
นี่ครับมาโดนเนี่ย
นี่แหละ
เนี่ย
แหละมาโดนสโลวีเนียเนี่ยแหละ
ใช่ มาโดนสโลวีเนียของแท้นี่แหละครับ
ของแท้จริง
ก็ตีสองตรงนะครับโดยเป็นโปรตุเกสกับทางด้านสโลวีเนีย
ครับผม
ใช่
นะครับมองไปที่ขุมกำลังตัวผู้เล่นโปรตุเกสก็ full team จัดๆ
โอ้โห
วันนี้ได้
หลังจากที่เกมล่าสุดพักไปเยอะ
อยู่อยู่กันครบเลยลุงโตโอ้โห
เต็มกราฟอะเต็มความสดชื่นอะ
เอา ใช่ครับ
ทั้งทั้งตัวสำรองทั้งตัวจริง
มีโอกาสเหมือนสเปนเมื่อคืนอะ
อืม
ใช่ครับ
ด้วยความที่แม่งพักแบบวันนี้มาพร้อมความสดชื่น
อืม วันนี้วันนี้โปรตุเกสโดนก่อนไม่จะได้มันมัน
ใช่ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก็เหมือนอังกฤษเมื่อคืนน่ะโดนก่อนจะได้มันๆอังกฤษจะโดนก่อนแล้วตึง
โดนก่อนตึงเลยทีนี้
เออตึงจัด
อันนี้ถ้าโดนก่อนแล้วมัน
มันเลยใช่ครับ
เออ
นะครับก็ค่ำคืนนี้นะครับก็ตัวกลางยังใช่ครับ
วันนี้ได้ ราฟาเอลเลอาไหมครับ
โอ้
บรูโน่เฟรนเดสนะครับในส่วนของบาเรโดซิลวาเลเฟเรอัลแล้วก็โรนัลโดนะครับก็
โรนัลโด
นัดที่แล้วเลอาอ่ะมันโดนใบเหลืองครบ
พร้อมลง
เออใช่ใช่
สะสมมาเพราะ
โดนแบน
ทาง
มันโดนเพราะอะไรรู้ไหมลุงโตใบเหลือง
แต่ทางซ้ายอ่ะก็ยังมีเฟลิกอยู่
มันไปพุ่งเหลาหรือเปล่า
ใช่
ไปพุ่ง
มันโดนใบเหลืองเพราะมันพุ่งล้มเนี่ยแหละ
ไปพุ่ง
เออพุ่งล้มเลย
คิดดูมันโดนใบเหลืองพุ่งล้มจน
เออ
เออ
มันโดนติดโทษแบนอ่ะ
เออ
เอออ่าไปไปบอกลูกหลานต่อได้ <laughs> ก็วันนี้ตัวจะลงแทนน่าจะเป็นเฟลิกกันแหละ
เออ
อืม
ใช่ครับ
นะครับเจ้าเฟลิกนะครับก็น่าจะได้ลงแทนในส่วนของทางด้านสโลวีเนีย
ชาวฟิลิกเหรอ อืม
ครับผม
นะครับก็ดังสุดๆก็คงจะเป็นยานโอบักนะครับ
ใช่ผู้รักษาประตูนะลุงโต๊ะ
ยานโอบักแล้ว
แล้วก็เบน
ใช่
ก็เบนจามินเซโก้
จามินเซโก้
นี่โอ้โหนี่จีจ้าจริง
ติจาติจา
ชอบสไตล์การเล่นเป็นคนสูงใหญ่แต่เล่นแล้วแบบ แบบผิวอะผิวอะนะ
อืมเออ
หล่อด้วยนะหล่อด้วย
ครับ
หลังหลัง
นะ
สำคัญตรงวันนั้นหล่อด้วย
จาก
อืม
หลังจากฮาแลนด์ไปก็เกิดมากับลาบวกนี่แหละใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ใช่
ลุงโตแล้วก็ย้ายมาไล
กับตัวต่อๆกัน
อืม
ไลซิก
รุ่นต่อรุ่นใช่ครับ ก็ความหวังสูงสุดของพวกเขาก็อยู่ที่นะครับเบนจามินเซโก้นะครับแล้วก็ในส่วนของยานโอบักยานโอบักทัวร์นาเมนต์นี้ก็เป็นกัปตันทีม
กัปตันทีม
ใช่ครับ
นะครับก็
สามสิบอัพแล้ว
ใช่ครับโอ้สามสิบบวก
สาม
คือ
บวกไปแล้วนะครับ
โอ้
บางคนอะมองว่าโกคนเดียวแบกไม่ได้แต่ผมมองว่าโกคนเดียวแม่งก็แบกได้นะถ้าคุณเหนียวแบบ
โหอย่านะ ได้
เขาถ้าเซฟได้ก็ประตูทีมก็ไม่เสียประตู
เอาจริง
ชิลีนี่ชิลีบาโวพาชิลีเป็นแชมป์มาแล้วนะ
ก็แค่แค่นั้นน่ะ
เออ
ใช่ครับก็
เออก็
ประตูสำคัญนะการยืนตำแหน่งนี่
สำคัญสำคัญนะครับ
การเซฟเนี่ย
ใช่
มองว่าไงเกมนี้
โอ้วันนี้เอาจริงๆนะ
ไปที่สโลวีเนียก่อนสโลวีเนียเนี่ยต้องบอกว่าสามเกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาไม่ชนะใครเลย
อืมใช่ใช่
เสมอสามเกม
เสมอสามเกม
แต่เป็นสามเกมที่พวกเขาสามารถมีสามคะแนนแล้วเข้ารอบได้อะเออก็เข้ามาได้อะเป็นที่สามที่ดีที่สุดอะ
ใช่ครับ เสมอ เสมอเซอร์เบียแล้วก็ตามตีเสมอเดนมาร์กใช่
ใช่ครับ
ใช่
ไหมแล้วก็ยันเสมออังกฤษได้อะ
ใช่ครับ แล้วก็ยันเสมอใช่
อ่า
คุณไม่ธรรมดาแล้ว
ครับ สโลวีเนียเนี่ยทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆสโลวีเนียเนี่ยสามสามนัดสามแต้มเข้ารอบ
อ่าใช่
ครับ
ยูเครนสี่แต้มตกรอบกลับบ้าน
ตกรอบโอ้ แต่ว่ามันจัดนะลูกโต๊ะกลุ่มนั้นน่ะมันจัดเลยโอ้โห
ไม่
ยูเครนสี่แต้มกลับบ้าน
คือ ผมเจ็บใจนะเว้ยมีสี่แต้มแต่ผมตกรอบแบบ
เออ
แต่มึงได้กลับบ้านอ่ะ
ผม
ลูกได้
ใช่
ส่วนทีมที่มีสาม
เสียโอ
มัน
แต้
้
เป็นทีมแรกทีมแรกในประวัติศาสตร์
มแม่งได้เข้ารอบอ่ะ
อืม
EURO เลยที่มีรอบแบ่งกลุ่มแล้วแม่งมีสี่สี่แต้มอ่ะ
ใช่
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 แล้วมันไม่
มันมันสี่แต้มหมดเลยไง
แล้วแม่งตกตกรอบอ่ะ
ใช่ ไม่ผ่านพอสงสารนะยูเครน
โอ้
สงสารแต่ก็สงสารเล่นดีมีคะแนนแต่ตกรอบอ่ะ
แต่ แต่ทีมที่แม่งได้น่ะสโลวีเนียกูกูได้สาม
เออ
ไอ้ยกรุ๊ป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 นั้นมีกรุ๊ปนั้นมีใครบ้างนะ
แต้มกูเข้ารอบกูแอกเลย
อ่ามี
มียูเครนยู
โรมาเนีย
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 เออ
ยูเครนออสเตรียไอ้ตุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ยูเครนออสเตรีย
เฮ้ย
ออสเตรีย
มียูเค
โรมาเนียยูเครน
เคน
อ่า
เบลเยียม
เบลเยียมเออแล้วก็
เออเดี๋ยวดูข้างหลังก็ได้เนี่ยดูข้างหลังเนี่ย
เออ
เออคุณจะไปเออนั่งนึก
เออ เออ
เออ
ทำไมเนี่ย
ใช่หรือเปล่า
นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยเออ
สโลสโลวาเกีย
ใช่เปล่า
เออนะครับสี่คะแนนไม่ได้เข้ารอบอ่ะสามคะแนนได้เข้ารอบ
เออ คือแม่งงูกินหางจัดอ่ะเอ้ยแต่กลุ่มเนี้ยสโลวีเนียมันมีตอนก่อนที่มันจะเข้ารอบนี้มา
อืม
ครับ
วัดกับเดนมาร์กอ่ะคือ อ่าสิ่งแรกที่เขามองเนี่ย head to head ใช่ไหม
ใช่ ครับ
อืม
head to head เจอกันเสมอ
ใช่ครับ
แล้วก็ประตูได้เสีย
เออ
อืม
เท่ากัน
เท่ากันอีก
ใช่ครับ
แล้วก็ประตูยิงเท่ากันประตูเสียเท่ากันสุดท้ายต้องไปดูใบเหลืองใบเหลืองหกใบเท่า
ครับ
เท่ากันอีกโอ้
กันอีกนะ
เท่ากันอีก
โหอะไรมันจะเหมาะเจาะอะไรกันเนี่ย
ไอ้พอจะไปย้อนดูไอ้ในรอบคัดเลือกก็อยู่กลุ่มเดียวกันอีก
อืม
ใช่
แต่ก็จริงๆมันต้องยังไม่จบมันดูโค้ชอะโค้ชสโลวีเนียได้ไปโดนใบเหลือง
อ่า
อืม
ก็เลยเป็นเจ็ดใบ
ผมว่าเนี่ยเออผมว่าถ้าทุกอย่างมันเท่ากันแบบนี้นะ
เออ
<coughs> อนาคตอาจจะมีดูว่าทีมไหนได้นักเตะยอดเยี่ยมมากที่สุดในแต่ละเกม
เอ้ย
ทีนี้มันต้องย้อนไปดูยันในนี่
มัน
อาจจะย้อนไปถึงลูกเตะมุมใครได้มากกว่า
แล้วอะ
โอ้โหต้องเอาต้องเอามาให้ครบใช่ไหมเอามาทุกอย่างที่ดีกว่าหมดอะ
คือแม่งบังเอิญ ยากนะที่แม่งจะเท่า
เออ
ก็มือเหลือง
กันทุก
ใช่
แดงยังเอามานับอะ
อย่างอ่ะ
โอ้
ภาษาอะไรกันแค่นี้
คือเต็มที่ดู head to head แม่งก็จบแล้ว
ใช่
ใช่
อ่ะ head to head ประตูได้เสียเนี่ยแค่นี้ก็จบแล้ว
จบแล้วตรงนั้นจบแล้วเออไม่ขุดไปถึงใบเหลืองอ่ะ
โอ้นี้คุณต้องไปจัดยันใบเหลืองอ่ะ
อืม
เออ
มัน
ใบเหลืองนักเตะเท่ากันต้องไปดูใบเหลืองโค้ชอ่ะ
ใช่
โค้ดด้วยอ่ะ
แล้วผมจำได้เลยวันนั้นอ่ะ เกมไอเนี้ยไอสโลเวเนียมันเตะก่อนใช่ไหมแล้ว
อ่า อ่า อ่า
แล้วไอเซอร์เบียกับอังกฤษเตะอ่ะ
อ่า
ผมนั่งดูอังกฤษเกมนั้นอ่ะ สิบห้าทีท้ายอ่ะนักพากย์ทำอะไรรู้ไหมลุงโต
เออ
อ่า
นั่งนับใบเหลืองคู่สโลวีเนียกับเดนมาร์กไม่ได้พากย์คู่อังกฤษนะ
เออ
นั่งนับใบเหลืองคู่สโลวีเนียกับเดนมาร์กว่าเออเอ๊ะมันจะวัดอะไรต่อวะ
กี่ใบกี่ใบกี่ใบ เออ
แต่ไม่พากย์เกมนั้นเลยผม
ใบภาคแล้วเออ
ขำจัดเลย
ดูใบเหลืองดีกว่ามันกว่าเออ นะครับส่วนทางด้านโปรตุเกสนะครับสามเกมแรกผมว่าเขามีชนะสองเกม
เออ
อืมแล้วก็
นะครับคือการชนะตุรกีกับเช็กนะครับแล้วก็มาแพ้จอร์เจีย
ใช่ด้วยความที่
จอร์เจีย
นะครับแต่โอ้โหวันนี้ก็
rotation เยอะแหละ
อืม
rotation นั่นแหละนะครับเกมล่าสุด
แปดตัวเนาะ
นะครับก็เป็นเกมที่ทำให้จอร์เจียได้เข้ามารอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับเกมนั้นนะครับก็สุดท้ายก็มาเข้ามาเจอกันนะครับโดยสถิติ
ใช่ครับ
นี่ไงสองดาวรุ่ง
head to head เจอกัน นะครับต้องบอกว่าคู่นี้ก็เกมล่าสุดเจอกันเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสามนี่เองนะครับก็เป็นสโลวีเนีย
นั่นแหละที่ผมบอกไป โลวีเนียชนะ
ชนะไปนะครับ สองศูนย์ ด้วย
ครับผม
นะครับวันนี้โปรตุเกสว่ายังไงมองว่า
โอ้ ล้างแค้น
ล้างแค้นเหรอ
ล้างแค้น
ถล่มไหม
เก็บกดเลย
ถล่มไหม
โอ้โหผมว่า มีสิทธิ์ลุงโต๊ะมีสิทธิ์ว่าเหมือนมันเหมือนเมื่อคืนถ้าผมพูดนะเมื่อวานเนี่ยเหมือนสเปน
อ่า
สเปน
กับจอร์เจียบอลมันคนละตีนกันลุงโต๊ะมันไม่
ว่า
อืม
ถึงกัน
อ่า
แบบนี้ผมก็มองว่าโปรตุเกสนะสองเม็ดลุงโต๊ะสองเม็ดสามเม็ด
อ่าสองสามเม็ดอันนี้แหละมองว่า
อืม
ผมยังแค้นเอ่อคือก่อนหน้านี้ผมผมผมอะเชียร์โปรตุเกสอยู่แล้วแล้ว
อืม
อ่า
ผมยกให้โปรตุเกสอะเป็นเต็งแชมป์
อ่า
อ่า
ผมแค้นแม่งนัดที่แล้ว
ก็ด้วยขุมกำลังตัวผู้เล่นน่ะ
ผมผมชมว่าอะไรว่าลุงโต
อืม
อันโตนิโอซิวาร้อยล้านคนต่อไป
เอ้ย
เป็นไงเกมนั้น
ทำเจจุดทำ
ทำเข้าประตู
เออ
ทำก็ดูเจ
ทำเสียจุดโทษทำแม่งทุกอย่างเลย
เออ เรียบร้อย
มึงอวยมันเลยว่าร้อยล้านคนต่อไป
อืม
อวยอวยอย่างดีเลย
ขำจัดเลย
เออ
โอ้โห
เจ้าในเวสอีกคนนึงโอ้ยค่าตัวเป็นร้อยล้าน
โอ้ยร้อยล้านคนที่สองต่อจากอันโตนิโอพอๆกัน
เล่นจริงๆแม่งเอ้ยก็
อืม
ไม่ก็คือในลีกตอนมาเล่นกับลิสบอนเบนฟิก้ามันเล่นดีมาก
ไม่ต่างกันเลย มันก็เทพ
โหเล่นดีมาก
อ่ะใช่คือ
ไง ก็
ตอนที่ลิเวอร์พูลมีข่าวกับอโมริมอ่ะผมตอนนั้นผมไปข้างดูลิสบอนมากเลย
อ่า อ่า
ไปไปดู
ผม
อ่า
ไปดูนัก
ชอบอ่ะ
ไปดูไปดูอ่าไปดู
เตะลิสบอนก่อนเลยไงเผื่อ
เออกู
ก่อน
จะเอามาฝากลิเวอร์พูล
กูจะเอาใครวะสุดท้ายเป็นเปิดตัวอะไรไม่รู้ไอ้โลนเฉยเลย
เออ
เออเออไปไป
อืม
เออเอา
เนี่ยสล็อต
อะไรนะอาร์นี่สล็อต
กลับ
อ่าอารอน
เออ
กลับกัน
อารอนอารอน
อารอน
กลับมาเกมนี้ก่อนเออ
เออ
อ่า
จริงๆผมก็ก็ยังชอบโปรตุเกสด้วยความที่ผมอาติ่งโรนัลโดผมไม่ใช่แฟนแมนยูนะแต่ผมติ่งโรนัล
ครับ อ่า
ติงโรนัลโด
โดอะ เมสซี่ส่งท้ายด้วยบอลโลกไปแล้วอะผม
ใช่ครับ
อืม
ขอให้โรนัลโดส่งท้ายด้วย EURO ได้ไหม
อ่ะ
อ่ะผมขอกราบ
ก็เคยได้แล้วล่ะก็เคยได้แล้ว
เออก็เคยได้แล้วแหละแต่
ได้ได้แล้วได้แล้ว
แต่อยาก
ขอส่ง
เออ
เจ้าอีก
ท้ายงามๆอ่ะด้วย
เอาอีกเอาอีก
อ่า
ความที่อันเนี้ยคงเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายจริงๆแล้วอ่ะ EURO สามเก้าแล้วอ่ะ
ฟุตบอลสุดท้ายแล้วแหละเพราะเพราะอย่างน้อยๆก็ฟุตบอลโลกก็น่าจะมีสี่สิบเอ็ดอ่ะสี่เอ็ดที่สองอ่ะ
แต่ว่าโรนัลโดอ่ะเหลือสถิติเดียวที่ยังทำไม่ได้นะ
คือ
ทำประตูใน EURO ด้วยอายุมากที่สุด
ในทัวร์นาเมนต์เนี้ย ครับ
ใช่ไหมแอสซิสต์มากสุดแปดครั้งทำไปแล้ว
อืม
อ่า
แอสซิสต์ให้บรูโน่ลูกก่อนนู้นอ่ะสวนมา
ก็ ส่งง่ายๆไงใจเหลือๆเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่า
ลงเล่นมากสุดหกทัวร์นาเมน
โรน
ทำมาแล้ว
ต์ ทำมาแล้วสองพันสี่
อืม
สองพันแปด สองพันสิบสอง
อ่า
สองพันสิบหก สองพันยี่สิบแล้วก็นี่แหละ
อายุเยอะสุดก็ทำมาแล้ว
ใช่ครับด้วยสถิติเนี่ยทำหมดแล้วเหลือยิงประตูด้วยอายุเยอะ
ทำหมดแล้วเหลือยิงเนี่ย
เออ
ที่สุดแหละแต่ลงเล่นอายุเยอะสุดไม่ได้นะเปเป้
อ่า
อืม
จองมาแล้ว
ผมปอประมุขเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
เขาบอกอะไรนะถ้าโรนัลโดไม่เลิกเล่นผมก็จะไม่เลิกเล่น เพราะว่าโอ้โหมึงแก่กว่าโรนัล
<laughs>
โอ้
โดสองปีนะอย่าลืมนะ
สองพันโลสองคนลงกันก็แปดสิบนะครับ
เออใช่โอ้โหเกือบร้อย
เกือบร้อยนะครับ
แต่แต่ว่าโรนลโดรอบคัดเลือกที่ผ่านมาทำทำประตูไม่ได้เลยน้องโต
อ่า
ใช่เหรอ
ใช่ไม่ได้เลย
อ๋อเราแบ่งกลุ่ม
รอบแบ่งกลุ่มไง
ก็เป็นอ่าก็
เออแต่วันเนี้ยผมผมว่าผมคิดว่าอาโปรตุเกสเนี่ย
ยำไหม
ชนะชนะ
ชนะ
ชนะได้
อืม
อ่ะเข้ารอบต่อไปด้วยผมอาจจะมองถึงขั้นไม่เสียประตูด้วยซ้ำนะเพราะว่าวันนี้ใช้รูเบนดิอาสกลับมายืนละ
อืม อ่ะ อืม
เออ
แล้วก็ผมมองถึงขั้นโปรตุเกสไม่เสียประตูเลย
รูเบนดิอัสกับเปเป้ไหม
เปเป้
เออก็น่าจะใช้นะคู่นี้แหละปกติคู่นี้คู่จริง
น่าจะเปเป้แหละเออแล้วเพิ่งเจอแบ็กซ้ายอะนูโน่เมนเดสอะ
เออโอ้โ
อ่า
ก่อนหน้านี้เอาคันเซโลไปเล่นซ้ายต้องนานแล้วเอา
ห ใช่
อ่า
ดาโล่อะโหดาโล่ถามแฟนแมนยูยังไม่ชอบเลยถูกไหม
ด่ารั่ว ด่ารั่ว
คุณโต๊ะเออวันนี้ใช้
โอ้แต่ว่าเขาเขาเล่นดีนะ
คันเซโลขวาใช้ซ้ายเป็นนูโน่เมนเดสเนี่ยแหละเออแล้วก็กะผมชอบวิตินยากองกลางของ
อืม
ใช่โอ้
ปารีสมาก
โอ้โห
โห
โอ้โห
เดินหมุนหมุนหมุนผิวเลยบริเวณ
ใช่
ใช่
ตรงกลางอ่ะ
ครับแล้วยืนคู่โบโน่อีกอ่ะ
ใช่ครับ
ผมว่าดู
บูโน่เล่นสะดวกอ่ะ
ถ้าดูแบบนี้ผมเหมือนว่าเล่นเหมือนเทียโก้คันทาร่าอยู่นะ
อ่าใช่ครับ
เอ
เล็กๆเออ
อ
คลาสบอลคลาสบอล
เหมือนไหมเหมือนไหมใช่
คือแม่งดีทุกตำแหน่งจริงโปรตุเกสอ่ะแล้วซึ่งผมก็เชียร์แหละเอาจริงๆมองถึงข้ามว่าวันเนี้ยไม่เสียประตูด้วยซ้ำอ่ะยังชอบที่โปรตุเกสคิดว่าวันนี้สองศูนย์
ใช่ครับ ก็มองถึงแชมป์ได้ อ่า
สามศูนย์น่าจะมีให้เห็น
ครับ
อ่ะ
สำหรับผมนะครับคู่นี้ เมื่อเมื่อโปรตุเกสเคยแพ้มาแล้วนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสามที่ผ่านมานี่เองเกมเนี่ยผมมองว่ายังไงโปรตุเกสเข้ารอบ
อืม อืมอืมอืม พอหรอ
เข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
แต่
แต่
แน่ต้องมีแต่แล้ว
แต่
อ่าแต่เลย
แค่เฉือนเท่านั้น
อื
จบใน เก้าสิบนาทีแน่นอนครับแต่ว่ามองว่าแค่เฉือน
ม
ผมมองว่ามันมันไม่คือไหนๆก็สโลวีเนียรู้รู้ทางแล้วนะครับรู้แล้วว่าอย่างน้อยๆพวกเขาก็เพิ่งชนะมาเมื่อเมื่อ
ครับ อืม
สองสาม เดือนก่อนหน้านี้เขาน่าจะรู้ละวิธีการเล่นกับโปรตุเกสทำยังไงก็ได้ให้โปรตุเกสเหนื่อยที่สุดอ่ะผมมองว่ายังไงโปรตุเกสชนะครับแต่
ครับผม
ก็แค่เฉือนเท่านั้นนะครับคงไม่มองถล่มแบบ สองศูนย์ สามศูนย์ นะครับมองว่ารอบนี้แล้วอะไรก็ยากนะครับ
ครับ
ทีมพี่ทีมน้องสโลวีเนียสโลวาเกียเข้ามาหมดอะนะนะปีนี้ก็
ใช่ สโลวาเกียรอรอแล้วนะไม่ได้รอรอบต่อไปนะรอรับกลับบ้านเฮ้ย
รอแล้ว ไปกลับบ้านด้วยกันจองเครื่องมาแล้ว
รอใช่ครับอยู่ใกล้กัน
รอไงอ่ะ
บ้านใกล้กันติดติดกัน
สโลวาเกียสโลวีเนียแหละเออ
นะครับก็นะครับตามนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็มีสองคู่
ใช่ครับฝาก
ลุงโต๊ะดูดู
จ้ะ
EURO ทุกวันขนาดนี้ร้องเพลงได้ไหม
ไม่ได้
เชียร์ EURO
อืม
เจยูโร
แอโรซอฟ
แอโรซอฟ
เอออย่าลืม
บอกเลยทุกวันนี้เพลงเนี่ยหลอนอยู่ที่หัวเลย
ใส่สบายนะใส่สบายเลย
ดู ดูฟุตบอลเนี่ยจริงๆมันเตะจบอ่ะอ่ะคือดูคู่ห้าทุ่มเสร็จ
มันต่อกันเลย
มันจะเป็นตีหนึ่งพักว่าง
มันต่อ
นิดนิดนึงพักหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง
แล้วก็ดูดู ดูหลังเกมก่อนเกมของเก้าสิบนาทีต่อ
เอ อ
ใช่
เออแล้วก็ดูตีสองต่อ
ตีสองต่อ
ใช่
อาจจะจบตีสี่อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเออคุณ
รักษาสุขภาพด้วยครับเพราะหลังจบตีสี่ปุ๊บเดี๋ยวโคปาอเมริกาตีห้ามา
โอ้โห
ใช่ครับที่พูดมาไม่ได้
อีกแล้วฮะ
ไม่ไหวเลยลุงโต๊ะ
เป็นหมอนะ
เป็นห่วง
ที่พูดเอ้
อ
เอ้ย
ื
ยหวานเจี๊ยบที่
ม
ไอ้กอบไอ้กอบไม่อยู่ก็กูนี่แหละ
พูดมาไม่ได้เป็นหมอ เป็นห่วง
เออ
คิมิโนโตะเลยบอก
ที่ไม่เดินโต
อ้าวประมาณนี้แล้วกันครับลุงโต๊ะโอ้โหวันจันทร์ละ
ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่เสาร์อัพปิดจันทร์หน้า
ใช่
นะครับ
คืน
ครับแล้ว
จันทร์หน้าแล้ว
นี้ก็ได้เผื่อเผื่อเราเราได้เจอกันอีกคืนนี้ไง
ก็
เออก็ว่ากันไปคุณต้องถาม
ไม่ได้ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ทีมงานนะเขาไหวไหม
เออ
หลังเกมก่อนเกมคืนนี้ไม่ไม่รู้อะไรแต่
ทีมงานทีมงานบอกว่าเมื่อคืนกูก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเตะร้อยยี่สิบนาที
เออรออังกฤษจน
อันนี้คือลองคิดดิลุงโตถ้าถ้าคู่ตีสองแม่งเตะจุดโทษอ่ะ
นี่เลย เออ
อ่า
ตีห้าถ้าบุญนัดชิงแม่งเตะเสร็จตีห้า
ใช่ครับเสร็จแล้วก็ไปต่อโคปากันต่อเลยแม่งเลยเอาเข้าไป
แย่เลย
จ้าประมาณนี้
อ่ะฝาก อย่าลืมอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ทั้งทาง
อ่า
Facebook YouTube TikTok เก้าสิบนาทีช่องเดียวกันก็มีคอนเทนต์ดีๆนี่แหละเออมีสาระส่วนใหญ่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง
ครับ YouTube TikTok นะครับ ครับ ไม่มีสาระก็มีเยอะนะฮะ
ก็มีเยอะครับแต่ว่าสาระจริงๆมันมีเยอะถ้าลองติดตามจริงอ่ะ
ครับผม มีเยอะ ครับ
อ่ะสำหรับวันนี้ลุงโต๊ะ
ประมาณนี้แล้วกัน ครับผมเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับบ่ายสามตรงโอ้จันทร์หน้าก็จะมีติ้งโอแหละ
ครับผม ปิงโอกลับมาแล้ว
ถ้าไม่มาเดี๋ยวจะปล่อยทีมงานไปตามล่าแล้ว
ใช่ แล้วก็
โอเค
ก็จะมีคุยหลังเกม EURO เนี่ยก่อนเกมเกือบเกือบทุกวันแหละ
อ่า
ครับทุกวัน
ก็จะเป็นทีมงานพวกเราสลับสลับกันมา
ครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันครับ
ประมาณนี้ ประมาณนี้กันนะครับไป
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บคือปิดดื้อๆเลย